สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอการสอนการเขียนโปรแกรม วันนี้อยู่กับผมอาจารย์อดุลเช่นเคยครับ เราได้รับคำถามจากน้องๆที่ถามเข้ามาว่าอยากจะเขียนโปรแกรม โดยใช้ JavaScript กับ jQuery ในการ Input ข้อมูลไปใน Text Box แล้วให้ทำการเลื่อนเคอร์เซอร์อัตโนมัติ เหมือนตัวอย่างตัวนี้นะครับ น้องถามเข้ามาว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันดับแรกครับผมจะใช้ HTML ในการรันโค้ดนี้นะครับ โดยผมจะเพิ่ม Input เข้ามาตามดีไซน์ที่อยากจะได้ก่อนนะครับ เป็น Input Type Text นะครับ โดยเราจะต้องมีการตั้งชื่อ text ที่เราต้องการอยากจะอ้างอิงนะครับ แล้วก็ตั้ง ID ด้วยนะครับ เป็นชื่อเดียวกัน ต่อมาครับ เราจะกำหนดขนาดของ text ครับ เช่นโปรแกรมนี้เราอาจจะรับค่าตัวเลขที่บัตรประชาชนหรือว่าเลขบัตรเครดิต เราก็กำหนดไซส์ครับ เท่ากับ 3 แล้วก็ max length เท่ากับ 4 ตัว max length เนี่ยนะครับ ใช้สำหรับนับจำนวนของข้อความที่จะเกิดขึ้นในกล่องข้อความนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรากำหนด max length ที่เท่าไหร่ เราก็จะสามารถคีย์ตัวเลขได้เท่านั้นนะครับ ผมขออนุญาตก๊อปนะครับ วางอยู่ 4 ตัวครับ อย่าลืมเปลี่ยน name อย่าให้ซ้ำกันนะครับ แล้วก็ ID ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ตัว text box ขึ้นมาแล้ว โอเคครับ 4 ตัวนะครับ 1 2 3 4 ซึ่งตอนนี้ถ้าคีย์ตัวเลขเข้าไปก็จะยังไม่ทำงานอะไรนะครับ ผมจะกลับไปที่โค้ดนะครับ แล้วไปเขียน JavaScript ครับ แต่ก่อนที่เราจะเขียน JavaScript หรือจะใช้งาน jQuery เนี่ย เราจะต้องมีการ insert หรือนำลิงก์ jQuery เข้ามาใน หน้าต่างของงานของเราก่อนนะครับ ผมก็จะไปก๊อปเอาลิงก์นี้นะครับ ขออนุญาต ใช้ลิงก์จากภายนอกนะครับ หรือใครจะดาวน์โหลดมาลงไว้ที่เครื่องแล้วก็ ทำการเรียกใช้งานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละ จากนั้นผมก็จะทำการ เปิดแท็กสคริปต์ครับ type text JavaScript เสร็จแล้วก็จะเริ่มเขียนคำสั่งนะครับ โดยจะประกาศฟังก์ชันขึ้นมา 1 ฟังก์ชันครับ เสร็จแล้วเปิดปิดกับเปิดปิดกับปิดครับ ตามลงมาปิด semicolon ด้วยนะครับ ปิดไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลืม คำสั่งแรกครับ ฟังก์ชันที่ผม method แรกก็คือผมจะเขียน method ตรวจสอบ input ที่เข้ามาครับ โดยตรวจสอบจาก method key up นะครับ มี key up key press นะครับ ผมจะใช้ method key up แล้วก็ใช้ pipe เท่ากับ ตัวอักษรตัวนี้จะอยู่บนเลข 6 บนแป้นพิมพ์นะครับ ข้างบนเลข 6 นะครับ ลองดู แล้วอ้างอิงไปที่ชื่อของ text ที่ สร้างไว้ก็คือ text number นะครับ โดยจะให้มองเป็นรูปของ array ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้ method keyUp ครับ ฟังก์ชัน event แล้วก็เปิดปิดกับเปิดปิดกับปิด ตามมาปิด semicolon นะครับในอีเวนต์นี้ เรา key up แรกครับ เราจะตรวจสอบปุ่ม back กลับครับ โดยใช้คำสั่ง if ครับ อ้างอิงไปถึง event ครับ event จุด key code นะครับ key code เท่ากับ 8 key code เท่ากับ 8 ก็คือปุ่ม backspace นั่นเองนะครับ ปุ่มลบในคีย์บอร์ดนะครับ เรียกว่าปุ่ม backspace จากนั้นเราก็เช็ค if ครับ if this จุด value ครับ จุด range เท่ากับ 0 นะครับ ให้ทำการ this จุด back กลับครับ previous นะครับ ไปที่ input นะครับ ให้โฟกัส back กลับไปที่ input นะครับ จากนั้นก็ return ค่าออกมาครับ เป็น false นะครับ เช็ค if ตัวที่ 2 ทำการเช็ค if this จุด value จุด length จุด length นะครับ เท่ากับ this จุด attribute อ้างไปที่ attribute max length นะครับ max length คือนับจำนวนของ max length ถ้าตรงตามที่กำหนดไว้ในแต่ละ input นะครับ อย่าลืมวงเล็บมีหลายตัวมากเช็คดีนะครับ สุดท้ายแล้ว this จุด next ครับ ถ้ามันครบตามจำนวนแล้วให้ next ไปที่ input ครับ next input จุด focus ครับ เอาละตอนนี้ JavaScript เรียบร้อยแล้วทำการเซฟครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวผลรันนะโค้ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราดูผลรันกันครับ โปรแกรมทำงานตามที่น้องอยากจะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถที่จะก๊อปโค้ดไปทดสอบการทำงานได้ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ